ทำเหี้ยอะไรสัตว์
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ไอ้โน้ต
เออดิวะ เชี่ยมึงเซเลบแล้วว่ะเดี๋ยวนี้
อะไรมึงไอ้สัตว์ เชี่ย นี่นอกจากมึงค้ายาแล้วมึงจะมายุ่งกับหญิงกูอีกเหรอ
ค้ายาเหี้ยอะไร กูเห็นน้องเขาสวยดีกูเลยมานั่งเล่นด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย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  ทำเหี้ยอะไร
กูแค่ล้อเล่นไม่ใช่มึงถามน้องเขาดูดิ
เอ่อพี่เขาบอกให้แกล้งพี่ปืนนะคะ
ใช่ไหมเชื่อยังเดี๋ยวนี้มึงดังแล้วมึงทำตัวห่างเหินไงปืน
ไกลเลยเหี้ยสำหรับมึงอะนะดังไม่ดังไม่เกี่ยวเว้ยยังไงกูก็ทำตัวห่างเหินกับมึงอยู่ดีแหละไอ้เหี้ย
เล่นด้วยก็ไม่ได้ที่กูมาเนี่ยเพราะกูรักมึงนะเว้ย พอดีกูมีงานปาร์ตี้เว้ยบ้าน produce ใหญ่เว้ยกูคิดว่ามึงน่าจะสนใจเว้ย you know น้องขอกระดาษหน่อย
กูไม่เล่นยาแล้วไอ้เหี้ยนี่
กูไม่ได้หมายถึงยาเว้ย แต่สิ่งที่กูคิดว่ามึงน่าจะสนใจมันอยู่ตรงนี้เว้ย คือโปรดิวเซอร์คนนี้ F F F เอาไหม
ต้องเอาดิวะไอ้เหี้ย
เชี่ยต้องงี้ดูวะเพื่อน
แก้วกูไอ้สัตว์แก้วมึงอยู่นี่
เราเจอ <laughs> กูลืมเราเจอกัน
เขียนทำเหี้ยอะไรพูดกูรู้เรื่องแล้ว เนาะ Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ